สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกบัวปทุมเกษรนะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ นี่ค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 70 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ค่ะ ขนาดความยาว 30 เซนติเมตรนะคะจำนวน 8 เส้นค่ะ ริบบิ้นเบอร์ 2 ค่ะ ขนาดความยาว 45 เซนติเมตรค่ะจำนวน 2 เส้น เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เรามาเริ่มจากริบบิ้นความยาว 70 เซนติเมตรนะคะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามานะคะ ให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรค่ะ แบบนี้ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมนะคะ นะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะจับมา เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 นะคะ อาออกค่ะ รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมา นี่ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับค่ะแบบนี้ นะคะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมาค่ะ เส้นที่ 3 พับเฉียงมา เส้นที่ 4 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นค่ะ สอดล็อกเข้าไป นี่ค่ะ เราก็จะได้ริบบิ้นนะคะ 8 เส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ริบบิ้นนะคะ 4 เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ นะคะ เอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนนี้ไว้ ต่อมาค่ะ เราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้นะคะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนค่ะ เส้นล่างสุดทิ้งลงนะคะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน นี่ค่ะ เราก็จะเหลือริบบิ้นนะคะ 4 เส้นสุดท้ายนี่นะ ต่อมาค่ะ เราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้นะคะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ ค่ะ สอดเข้าไปในรูที่ 1 เส้นถัดมาสอดรูที่ 1 ค่ะ ทะลุรูที่ 2 ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่ 1 ทะลุรูที่ 3 ค่ะ นะคะ ได้แบบนี้นะ เราก็รวบเข้ามาให้กระชับค่ะ นี่ค่ะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะดึงเข้ามาให้กระชับอีกทีหนึ่ง นะคะพอเราได้แบบนี้เราก็ดึงเข้ามาให้กระชับนะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลยนะ พอได้แบบนี้นะคะเราก็จะจับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นนะนับ1 2 3นะคะพาดข้าม3เส้นนะคะนี่ค่ะ นะคะ นี่นะคะจับพาดข้าม3เส้นนี้ค่ะ นี่ค่ะ จับพาดข้าม3เส้นค่ะ พาดข้าม3เส้นมา จับพาดข้าม3เส้น นะคะพาดข้าม3เส้นมา นี่ค่ะเราก็จะเหลือริบบิ้น3เส้นสุดท้ายนี่นะคะ เราจะเอาเส้นนี้ค่ะจับพาดมานะคะ สอดเข้ามาในรูนี้ เส้นถัดมาค่ะ จับพาดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่3ค่ะ นะคะดึงมาแบบนี้ ได้แบบนี้นะคะแล้วก็พลิกกลับมาด้านนี้ นี่ค่ะในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับนะคะดึงเข้ามาให้กระชับก่อนเลย นะดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ค่ะ นี่นะคะพอเราได้แบบนี้แล้วนะ เราก็จะจับริบบิ้นนะคะสอดลอดไปค่ะ สอดลอดไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะนี่ค่ะเวลาเราสอดตามแนวริบบิ้นก็ริบบิ้นมันจะออกไปตามแนวของมันเองนะคะ ลอด3เส้นนะคะแบบนี้นะ1 2 3นี่นะ ก็จะสอดลอดไปแบบนี้ค่ะทุกเส้นเลยค่ะ สอดลอดไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะทุกเส้นเลย นะคะ นี่ค่ะ นะคะ พอเราได้แบบนี้ เราก็จับริบบิ้นในด้านนี้นะคะ พลิกกลับมาด้านนี้ นี่ค่ะเราเปิดเส้นริบบิ้นออกแบบนี้นะคะเราก็จะจับริบบิ้นมา1เส้นค่ะม้วนมาแบบนี้นี่ค่ะ บิดม้วนมาแบบนี้นะคะนี่นะ จับริบบิ้นนะคะสอดเข้าไปในหน้าเส้นของตัวเองนี่ค่ะ นะคะ จับสอดลอดไปในหน้าเส้นของตัวเองนะคะแบบนี้ นี่ค่ะดึงมา เส้นถัดมาค่ะวนมา วนเส้นที่1แบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดเข้าไปนะคะวนไปนะเราก็ไปสอดหน้าเส้นของตัวเองอีกเหมือนกันนะคะ ทุกเส้นก็จะวนไปสอดที่หน้าเส้นของตัวเองค่ะ นี่ค่ะวนมาแบบนี้ แล้วก็สอดเข้าไปที่หน้าเส้นของตัวเองนะคะนี่นะ ก็จะทะลุมาตรงนี้ นี่ค่ะดึงมา นี่ค่ะสอดวนมานะคะไล่มาเรื่อยๆนะอย่าห้ามข้ามเส้นนะคะข้ามเส้นไม่ได้นะเดี๋ยวข้ามเส้นเดี๋ยวสอดมันจะไปไม่ถูกเลยนะคะถ้าข้ามเส้นนะเราก็ต้องไล่ไปเรื่อยๆค่ะทีละเส้นนะคะวนไปนะ ไล่วนไปทีละเส้นนะคะแบบนี้ แล้วก็สอดไป นะคะ จับวนมานะคะนี่นะ นี่ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะจับวนมาค่ะ แล้วก็สอดเข้าไป นี่ค่ะ นะคะดึงมา นี่ค่ะดึงไล่มาทีละเส้นนะคะ เราก็จะดึงไล่มาทีละเส้นแบบนี้ นี่ค่ะดึงไล่มานะคะ ดึงให้กระชับเลยนะนี่ค่ะดึงให้กระชับแบบนี้ แล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะสอดเก็บนะ สอดลอดไปตามแนวริบบิ้นนะคะแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ สอดลอดไปเลย สอดไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะได้แบบนี้แล้วนะ เราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่ค่ะ นะคะต่อมานะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นนะคะความยาว30เซนติเมตรค่ะจำนวน8เส้นที่เราตัดเตรียมไว้นะคะ นะแล้วก็เอามาสอดนะคะสอดเข้าไปแบบนี้เลย เหลือปลายริบบิ้นไว้ด้วยนะคะนี่นะเหลือปลายริบบิ้นไว้ด้วย เราจะสอดกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะสอดแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะพลิกริบบิ้นกลับมาด้านนี้ จะพับนะคะริบบิ้นนะตัดมุมนะคะพับตัดมุมมาด้านหลังแบบนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็พับมาด้านหลังหนึ่งครั้งค่ะข้ามหนึ่งเส้นนะคะมาสอดในรูนี้ ข้ามมาหนึ่งเส้นค่ะนี่ค่ะ สอดมาแบบนี้ นี่ค่ะ เส้นถัดมาค่ะพับมาด้านหลัง พับตัดมุมด้วยนะคะแบบนี้นะแล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะพับมาด้านหลังแบบนี้ ก็สอดเข้าไป นี่ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะพับมาด้านหลังค่ะแล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะสอดเข้าไป นี่ค่ะ ดึงมาแบบนี้ นี่นะ จะได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะพอเราได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้แล้วค่ะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะ แล้วก็สอดกลับไปนะใต้บนปลายริบบิ้นนี้นะคะเรากดไว้ด้วยนะกดริบบิ้นด้านล่างเส้นสีชมพูด้านล่างไว้นะคะ พอเราดึงออกไปริบบิ้นจะได้ไม่หลุดนะคะไม่หลุดตามแรงดึงของเรานะคะ เราต้องกดไว้ด้วยนะคะ นี่ค่ะดันไว้ใช้นิ้วชี้นะคะนี่ชี้ดันฝั่งโน้นไว้นะคะ เวลาดึงไปมันจะได้ไม่หลุดนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะจับตะแคงด้านนี้ จับริบบิ้นนะคะเส้นนี้นะคะ พับลงมานะคะบิดมาแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็สอดนะคะจับแบบนี้นะ สอดลงแบบนี้เลยนะ นี่ค่ะ ดันลงมาในรูนี้ พับขึ้นไปค่ะพับมาค่ะบิดมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดลงไป นี่ค่ะ นี่นะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาแต่งอีกทีหนึ่งนะคะเราสอดให้เสร็จก่อนก็ได้นะคะเดี๋ยวเราค่อยมาสอดเดี๋ยวเราค่อยมาดึงจัดแต่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะเราก็ดึงลงมาแบบนี้ นะคะ ง่ายๆเลยนะพับลงมาค่ะบิดมาแบบนี้ จับปลายริบบิ้นแล้วสอดลงไป นี่ค่ะ นี่ค่ะดึงลงมานะคะเราก็จะแต่งจัดแต่งโดยการดึงนะคะดึงเลาะเข้ามานะให้กลีบเข้าไปในเส้นแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็จับริบบิ้นนะคะเปิดเส้นนี้ออกนะ นี่นะคะเราจะสอดในรูนี้นะคะเราจะดึงลงมา ก่อนที่เราจะพับกลีบเราดึงกลีบลงมาก่อนนะคะดึงเส้นลงมานะคะพับขึ้นด้านบน พับลงมาค่ะบิดเป็นกรวยแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ บิดเป็นกรวยแบบนี้นะสอดลงไป ในรูนี้ นี่ค่ะ ดึงลงมานะคะแบบนี้เราก็จะได้กลีบแบบนี้ นี่ค่ะ ดึงลงมานิดนึงดึงลงมาก่อนนะคะก่อนที่จะพับกลีบนะ แล้วก็บิดมาแบบนี้ นี่ค่ะดึงลงมา นะคะเราก็จะได้กลีบแบบนี้ พอเราได้แบบนี้ค่ะแล้วก็พับกลับขึ้นด้านบนนะคะ พับสอดกลับขึ้นไปด้านบนค่ะค่ะ พับสอดกลับขึ้นไปด้านบนทุกเส้นเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นนะคะความยาว45เซนติเมตรค่ะ2เส้นที่เราตัดเตรียมไว้แล้วนะคะ สอดเข้ามานะ นี่ค่ะ มาแบบนี้ พับมาด้านนี้ค่ะ พับลงมาค่ะบิดเป็นกรวยแบบนี้ค่ะ สอดลงไป ค่ะดึงมา นี่ พับขึ้นไปด้านบนนะคะ นี่ค่ะพับมาแบบนี้บิดเป็นกรวยแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดลงมา นี่ค่ะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ1เส้นนะคะเราจะทำได้4กลีบนะ1เส้นริบบิ้นเรานี้นะคะเราจะทำกลีบแบบนี้นะคะได้4กลีบนะ นะคะ นี่ค่ะดึงออกมา แล้วก็สอดกลับขึ้นไปนะใต้ปลายริบบิ้นที่เราเหลือไว้นะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะอีกเส้นหนึ่งค่ะอีกเส้นหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยสอดขึ้นไป นี่ค่ะเหลือปลายริบบิ้นไว้นะคะ พับมานี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็สอดกลับขึ้นไปนะคะใต้ปลายริบบิ้นนี่นะ คะนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะคลิกกลีบออกนะคะ นี่นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะดอกบัวปทุมเกษรนะคะสวยๆง่ายๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ